ภูมิยัดไปหน้าโก เออ
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วเตอร์
ลง
เข้าบอลเร็ว
support ใคร support ต่อใคร support ต่อ
เข้าดิ เร็วเร็วเข้าบอลเข้าบอลเร็วเข้า เอาไวกว่า เฮ้ย
ไปเอาไปเก็บ
เออเร็วเตอร์เร็วเร็วไปเร็วเออเฮ้ยไปยาไอ้ไประวัง เออเราได้
ไปก็ไปตรงกลาง
ไปเร็วไป ไปเร็ว เตอร์เร็วเตอร์เข้าเออเตอร์เข้า
โอมเข้า
โอบเออ
ไปโอมวิ่ง
เตอร์เร็ว
เหลือกี่นาที
ไอ้การออกมาเดี๋ยวรอเรียก
อย่าบูลลี่เพื่อน
ปัน
การความมุ่งมั่นกับสู้อย่างนี้ วิ่ง
ดี มันเทิงสุดๆ ไม่เป็นไรลูก เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ
เลี้ยงไปเลยลูก
ลีลาชวนก็มา
ลูก ลูกวิ่งตัดเข้าในหน่อยดิ
บอลอยู่ข้างนู้นนะลูกเข้าไปช่วยเพื่อนหน่อย
เด็กไม่เหลือเลย แล้วแถวนี้ไม่มีเหลือให้เปลี่ยนแล้วแต่เด็กไม่ไหวเด็กร้อนมันร้อนสนามมันร้อนอากาศร้อนเด็ก
ไม่ เท้ามันพอง
ดีว่ายังเหลือไอ้ตัวหลักที่มันมาช่วยอ่ะยังยืนหยัดอยู่เล่นจนรองเท้าเปิดเลย
เซฟไป 3-4 ลูกแล้วนะเนี่ย
ที่ไหนที่ตัวกินไปที่หนึ่งในสายเลยไม่น่าเชื่อ
แต่เราบุกไม่ขึ้นเลย
ไม่เป็นไรพี่เราทำเกมบุกไม่เต็มเลย
คือ
เราตั้งเกมไม่ได้ไง
เราแลกเขาไม่ได้อยู่แล้วเกมแบบนี้
ลูกแรงลูกแรงๆนั้น ผมจอดลูกเมื่อกี้ที่
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วคนเล็กเร็วคนเล็กเร็ว
ลูกหน้าประตูไง ไปเตอร์ไปเตอร์
เร็ว
เปิด โอมรออยู่โอมรออยู่
อย่าเท้า
ได้เว้ย